สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีสมาชิก YouTube ทุกท่านครับผม เช้านี้เดี๋ยวก็ มา อัปเดตวิธีการเพาะ หนอนนกกันสักหน่อยนะครับผมนะครับ เช้านี้นะครับก็จะ มาเติมอาหารนะครับ เวลาที่เรา เพาะหนอนนกเนี่ยนะครับ นะครับผมก็ให้เราสังเกตนะครับผมถ้าเกิดว่า อาหารเขาหมดเนี่ยนะครับเราให้เรานะครับ เติมอาหารทันทีเลยนะครับผมนะครับนี่ครับเราก็จะสังเกตว่าที่กระบะนะครับมีแต่ ขี้หนอนนะครับผมมูลหนอนนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเรา ให้อาหารเขาไม่ทันเนี่ยครับหนอนก็จะแกลนนะครับผมนะครับตัวเล็กนะครับ นี่ก็จะเป็นไซส์ สองเดือนนะครับผมนะครับประมาณหกสิบวันนะครับ นะครับผมก็เลี้ยงอีกสักสิบวันยี่สิบวันก็พร้อม นำไปให้สัตว์เลี้ยงของเราหรือว่าเรานำไป ขายได้นะครับผมนะครับ นี่ผมก็ จะมาเติมอาหารนะครับก็ ให้เราดูนะครับถ้า ถ้าขี้มันไม่หนาจนเกินไปเนี่ยเราก็ เติมอาหารได้เลยนะครับผมนะครับหรือว่า ถ้ามันเยอะเกินให้เราล่อนออกนะครับแยกหนอนออกมานะครับผม นะครับ ก็ที่สำคัญน้ำก็อย่าให้ขาดนะครับผมนะครับก็ควรที่จะ ให้น้ำทุกสามวันนะครับ โอกาสรอดในช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะ สูงนะครับผมนะครับให้น้ำเราก็สามารถใช้สเปรย์ฉีดนะครับหรือว่า จะให้ผักนะครับผมทดแทนน้ำก็ได้นะครับ น้ำนี่สำคัญนะครับผมนะครับสำคัญกว่า อาหารนะครับเพราะว่าถ้าอย่างพวกหน้าร้อนเนี่ยนะครับเขาก็จะหิวน้ำเร็วนะครับต้องการน้ำนะครับ นะครับส่วนตัว ไหนที่เริ่มเข้าดักแด้แล้วเนี่ยนะครับก็ให้เรา ตักแยกออกไปนะครับผมนะครับเพื่อ ป้องกันไม่ให้หนอนนกตัวที่ยังไม่เข้าดักแด้นะครับกัดกินนะครับผม ครับก็แยกไปไว้อีกกระบะนึงเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวไซส์เก้าสิบวันถึงหนึ่งร้อยวันเขาก็จะเริ่มเข้าดักแด้แล้วนะครับผมนะครับส่วน ถ้าอาหารเนี่ยยังไม่หมดเราก็ไม่ต้องเติมนะครับผมนะครับอาหารเราก็เราก็ ปล่อยให้เขากินนะครับแต่ว่าพวกน้ำนะครับเห็นไหมครับอย่างพวกใบผักอะไรเราก็ควรที่จะ ให้เติมลงไปนะครับผมนะครับอย่าให้ขาดน้ำนะครับผม ครับก็เช้านี้ก็มาอัปเดตแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมก็จะ เติมอาหารให้หนอนนะครับผมนะครับ อาหารก็เริ่มหมดแล้วครับ สามวันมาดูหนึ่งครั้งนะครับผมเราก็ไม่ต้องมาดูบ่อยก็ได้นะครับ ครับสามวันเราก็ให้ อาหารเขาหนึ่งครั้งนะครับผมนะครับน้ำหนึ่งครั้งนะครับ นะครับอันนี้ก็หมดแล้วครับเหลือแต่ มีแต่มูลขี้หนอนแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะ เติมอาหารก็เช้านี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับผมนะครับก็ สามวันให้อาหารครั้งนึงครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับขอบคุณมากครับ